สวัสดีจ้า สวนเกษตรผสมผสานลำไยเกษตรฟาร์มนะจ้าพี่น้อง มื้อนี้มาเบิ่งถั่วฝักยาวหน้าฝน โอ้ย เฮ็ดยากค่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้อ นางก็อยากงามอยู่ แต่ว่าฝนตกพี่น้อง โอ้ย ศัตรูพืชเยอะมากเลย ดูสิ คุมยังไงก็ไม่ได้ ไม่ค่อยจะดกกันเลย ออกมากันหน่วยตุ๊ปุ๊ติ๊บปี้ พี่น้องเอ้ย บักถั่วข่อย เบิ่งเด้อ หน้าฝนทำยาก ดูสิ โรคใบด่าง รา อะไรเยอะแยะเลยพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าผักแพงช่วงนี้กะแพงอะเนาะ ดูสิ ใบกูด ใบอะไร แมลงศัตรูพืชเยอะมาก พี่น้อง มาเจอฝนอีกกะใบหงิกใบงอ เบิ่งเด้อ หน่วยคลอแคลพี่น้องเอ้ย ดูสิ ไม่สวยเลย ไม่สวยเลย นี่ งอหลิกหงิกแลกแงกลงมา ดูดิ บินวึงวึงวึงอยู่พี่น้อง ถั่วฝักยาว ถืกฝน ดูดิ ใบเหลืองหมดเลย นางก็อยากแบบออกฝักอยู่นะ นี่ค่ะ ใบเหลืองค่ะ ใบเหลืองมากเลย ดูสิ จะเก็บได้จากหุ่นเนาะพี่น้อง เป็นเกษตรกรนี่แหละ ฝนตกหลายค่ะ มีผล ดูดิ แทนที่จะตรงนะ งอหงิกแงก โอ้ย อันนี้ก็ได้อยู่ กะอยากจะโตใช่ไหมล่ะ หักแล้วพี่น้องเอ้ย เจ้าก็จะได้เก็บขึ้น เอาเก็บเอาซะหน่อย เก็บซะ อยากหักหลายนั่นนะ กรอบแฮงพี่น้อง ฉีดฮอร์โมน ฮอร์โมนอะไรนะ ฮอร์โมนนมสดค่ะ ดูดิ ใบเหลือง ฝนตกเยอะ เนี่ย พี่น้อง ก็สิได้เก็บเลยดอกจากนั่น พอได้ทุนได้หยังอยู่เด้อ จ้ะ ยาว สวนเกษตรผสมผสานลำไยเกษตรฟาร์มจ้า สวัสดีค่ะ